จับได้แล้ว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 เฮ้ยราชาวานร
LAO CHANNEL.
3
หันมาดิเปิดคลิปดิ
3 2 1
เปิดคลิปครับ
แอคทำเหี้ยอะไร
เอา
กลับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับ
ทิ้งเราแล้วครับผม
วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าไอเรามาบ้านใหม่บอกว่ามีราชาวานรนะครับ
เรามามักอะไรครับ เรามามักอะไรครับ
เรามาคือสาวสวยนะครับผม
อ๋อสวยครับ
ก็ เรามาเขาก็บอกว่าอยู่แถวนี้นะครับจริงๆนี่เขาบอกว่ามีมาตั้งนานแล้วนะครับเขาบอกว่าชอบแบบมากินเด็กในหมู่บ้านนี้ครับลากไปแบบ
โอ้โหกิน
กินมะม่วงเอ้ยไม่ใช่กินกล้วย
กิน กินจนอ้องเลยไหมครับ
ครับออก
เอาไงครับ สาดกินบ่อยกินบ่อยเหี้ยสองคนนี้
โอเคครับ งั้นตามมาครับพวกผมก็จะไปหา
จะไปหาครับ
ต้องเงียบๆนะครับ ราชาวานรนี่ตัวก็เท่าๆกับคนเลยนะครับ
มันสามารถกินคนได้นะครับ เนี่ย
ที่มัน ราชาวานรที่มันแบบชอบเหมือนจระเข้ใช่ไหมที่แบบทำลิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อันนั้นตัวเหี้ยมึงไม่เล่นสัตว์
มันคล้องจองตรงไหนวะ
มาครับได้ข่าวว่ามันชอบกินหอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ขอหอมหน่อยครับ
เดี๋ยว
มีไหนครับ
อยู่ในรถครับอยู่รถครับอยู่
อยู่ไหนครับ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
ครับอยู่ในรถนะครับผมเดี๋ยวเราวับไปนะครับ1 2 3โอ้ยไอ้สัส
อุ้ยอุ้ยหอมตกอีก
ไม่ราชาวานรครับเขาไม่รังเกียจนะครับผมอันนี้ยังไงมันก็กินนะครับ
ใจเย็น
ผมจะไปหลอกมันแดกแล้วครับแล้วก็ลงมาหนีให้มันครับ แล้วก็ลงมาหนีให้มันครับ
แล้วก็ลงมาหนีให้มันครับ
เราถ่ายคลิปราชาวานร
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม LAO Channel นะครับ พวกผมก็เรียกมันไปซ่อนนะครับ
เฮ้ย
ผมแกล้งมาว่า
เงียบเงียบเดี๋ยวมันได้ยินไอ้สัส
ให้มันเป็นราชาวานรนะครับพวกผมจะไปหาใช่ไหมครับ
ขึ้นคลิปราชาวานรแบบนี้ เราจะแกล้งมันนะครับผม เราจะให้มันขึ้นไปนะครับแล้วเราจะขับรถดีนะครับผมดูว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างครับเราจะขับรถหนีจากบ้านนะครับ ครับบ้านมันอยู่ตรงนู้นครับ ไปเจอกันนะครับผม
แม่งโง่เรียนไม่จบม.3 ไม่มีการก็แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยจะเรียกว่าไอ้สัตว์นี่
ผมจะไปหลอกมันแดกแล้วครับแล้วก็ลงมาหนีให้มันครับ
เราจะ
แล้วให้มันรอข้างบนใช่ไหมครับ
ครับเราจะซ้อมแผนสองอีกแล้ว
อะไรวะ
ซ้อมแผน แผนซ้อมแผนครับผม
ไอ้สัตว์
ไหนครับสอง
ไหนครับไหนครับไหนครับ
เนี่ยครับแบบนี้นะครับผมแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับผมมาแบบนี้ครับผมเราใจมันกิน
เกินไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงกินดิมึงกินดิ
ทำมัน เพื่อนทำมันไอ้
โอ้
ราชวานรนี่ชอบกินหอมเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยครับมันจะกินแบบนี้นะครับผมเราจะ ให้แบบนี้ครับผม
เฮ้ยมึงขึ้นไปสักทีไอ้เหี้ยยุงกัดไอ้สัตว์
ครับตอนนี้เราก็มาป่าแล้วครับผมเรามาของผม
เฮ้ยเรามาไม่รู้จักเฮ้ยอะไรวะ
มาบอกว่า ป่าข้างหลังนี้นะครับผมเคยเจอราชาวานรบ่อยนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเอาหอมไปล่อนะครับผมให้มันไปกิน
ต้องใช้วิธีเสียงล่อมันออกมาก่อนนะครับ
ยังไงครับ
ขอเดี๋ยว อะไรเอาวะมึงดูอะไรวะ
ผมดูหนังบ่อยครับ
เฮ้ยมึงได้ยินไหม
ไม่มีเสียงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ครับเราได้เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนะครับ
ลองไปดิ
ได้ยินไหม
เฮียไปเฮียเจอแล้ววิ่ง
ไป อยู่แถวนี้
ราชาวานรเปล่าวะ
เขาเรามาบอกว่านะครับผมบอกว่าราชาวานรนี่หาเจอยากนะครับผม
นี่ครับ
เฮ้ยมันเล่าใช่ป่ะครับ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับอันนี้ เบาะแสนะครับผม
เฮ้ยไอ้สัสไม่ใช่ครับเฮ้ยมันว่ามันจะมีรอยเท้าไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่เนี่ยดูไป ไม่ใช่ราชาวานรของผมนี่นะครับ
ไอ้สัส
เนี่ย อุ้ยได้ยินเสียงแล้ว
หนี เฮ้ยไอ้สัสไกลแล้วเร็ว
อยู่ตรงนั้น ผมอยากแกล้ง
มันมืออยู่ เฮ้ยมึงเห็นหัวไหม
เฮ้ยหัว
เฮ้ย หัวไหม
เห็น
นี่เมื่อกี้
อะไรครับ
ราชาวานรครับราชาวานร
ไหนครับ
นี่
เฮ้ยมันร้อง โอ้ยมันร้อง
จับได้แล้วจับได้แล้ว
ใช่ครับ
จับได้แล้วจับได้แล้วราชาวานร
ราชาวานรครับ
ราชาวานร
อะไร
มันจับได้ จับได้แล้วครับจับได้แล้วครับ
อะไร
นี่ครับเราจะลักมวยสัตว์นะครับผม
อะไรวะ
What the fuck
มันไม่ได้กินมา500 ปีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับนี่ครับของนะครับเรา
กินครับกินครับ
กินนี่ครับ โอ้ยอร่อย
อร่อย
เขาบอกว่าแบบอาการแบบนี้
ไม่พอไม่พอ
อร่อยครับ
ไม่พอไม่พอ
อร่อยครับอร่อยครับ
กระบอกไม่พอ
มันคายมันจะกินอีก
มันจะกินอีก เฮ้ยอร่อยอร่อยเฮ้ยอร่อย
อร่อย
เฮ้ย
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ตรงนี้เล่นอะไรวะ
ราชาวานรอะไรปีมก็ร้องไห้ไปเหรอ
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับราชาวานรของคุณ
ผมไม่รู้ครับมันบอกว่ามันเป็นราชาแต่มันมานอนตรงนี้ครับ
ไหนครับไอ้สัตว์อันนี้ที่ของมึงเหรอวะ
ยุงโคตรเยอะ ไม่เอาคันนี้ครับ
ไอ้เหี้ยเอาใหม่ดีกว่า
ไม่เอาคันนี้ ผมว่ามันไม่ค่อย work ครับเดี๋ยวคุณซ่อน เปิดที่ให้เปิดที่ซ่อนใหม่ผมก็แบบทำเนียนกว่านี้นะครับเอาใหม่ครับเอาอีกเทปหนึ่งนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำรองไว้เผื่อไม่ดีครับ
เราจะทำราชาวานรให้เนียนกว่านี้ครับเฮ้ยปะเต้มึงถอดเสื้อดิ
เดี๋ยวต้องถอดเสื้อเหรอ
ให้เนียนกว่านี้ดิเดี๋ยวท่านผู้ชมเขา
ถอด
นึกว่าไม่ใช่ราชาวานรแล้ว ไป
ไปครับ
ยุงเยอะนะเว้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเองกูดิ
แป๊บเดียวเองครับ มึงไปก่อนดิสัตว์
เรา เป็นแผนนะครับเราเป็นล่อเราจะล่อตรงนั้นนะครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันได้ยินไปก่อน
ผมก็ จะเรียกมันตรงนี้เลยนะครับบอกมันว่าผมจะหนีนะครับ ไปจ้า ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Run.
ไอ้สัตว์ เร็ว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 มันลงมาแล้ว ไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยมันลงมาแล้ว เร็วดิ ไป เร็วเร็วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมา เร็วมันลงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงเร็ว ไป นี่ครับไอ้เหี้ยนี้ มันไหนวะไอ้เหี้ยหายแล้ววะ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยขับดีๆ เฮ้ยมันมาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยเกือบล้ม เร็วเร็วดิมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้
แกล้งกู
อะไรครับกินน้ำเหรอครับ
เหี้ยพวกมึงทำแบบนี้อ่ะไอสัตว์ คนหน้ากูไม่มาไอสัตว์มึงมาเล่นแบบนี้อ่ะ มากูกลับมาเอาเสื้อกูมา
นอนครับ นอนครับ
เฮ้ยมึงรีบไปไหนยังไม่ปิดคลิปเลย
เฮ้ยพวกมึงใครไอสัตว์เอาเสื้อกูมา
เอา
เอามาเฟ้ย
ไป
ไอ้เหี้ยเร็วๆดิ
กูให้มึงไปเก็บที่น้ำ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นแบบนี้ไอ้สัตว์เขามาเอาไอ้สัตว์
อ่ะ
ได้
กูไม่ให้กูไม่ให้ละ
เออ
เฮ้ยมันไม่เอาอะมันไม่เอาจริงๆอะว่ะไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
งอจริงครับ
ไอ้เหี้ย
เราจะกลับไปง้อกันนะครับเอายังไงวะ
มึงจะง้อเหรอ
ครับ
มึงจะง้อเหรอ
แฟนกูยังไม่ง้อเลย
เหี้ย
กูจะง้อทำไม
ไอ้เหี้ยไปนู่นแล้วครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาจริงว่ะ เฮ้ยเอาไงต่ออะ
เดี๋ยวก็คงต้องไปบ้านมันไปง้อครับ
เฮ้ยแต่มันไม่ใส่เสื้อเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปละ
ไอ้เหี้ย
งั้นผมขอตัวไปง้อมันก่อนนะครับบ๊ายบายไว้ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ถ้าจะให้เพื่อน ผมแกล้งเพื่อนยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณครับ อะไรครับ
มาไหมครับ
มาง้อบัตตี้นะครับ
เอา
ที่เมื่อกี้แกล้งมันนะครับ ก็จะ ชวนมันไปดูช้างนะครับ
ไอ้เหี้ยมีช้างด้วยเหรอ
ง้อมันนะครับมีครับวันนี้เขามาครับเดี๋ยวไปเรียกมัน
มาแล้วมาแล้ว
เรียกดิ
มา วันนี้หน่อย วันนี้ ขอโทษ ไปดูช้างไปดูช้างด้วยกัน
ไอ้ยิ้ม
ไหนเมื่อกี้มึง
เดี๋ยวมาเลี้ยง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 
ไหนเมื่อกี้
ดูไอ้สัตว์มีแผลเลย
เฮีย ลมจริงครับ
ลมจริงครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้กี่ไลค์ดีครับ
2 ไลค์พอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวมาเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวกูเลี้ยง
เออกูหายแล้วไป
เอาไอ้สัตว์ให้เร็วว่ะ
ไปครับเดี๋ยวผมไป อันนี้ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะไปปั่นที่งานจระเข้ครับ
โอเคครับจะไปครับ
จะไปครับ ไม่ใช่ดีเจจระเข้นะครับ
เอาไอ้สัตว์